สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน ผลการปฏิรูประบบสุขภาพแบบเขตบริการสุขภาพทำให้แต่ละเขตได้พัฒนาการบริการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เทคโนโลยีชั้นสูง รักษาโรคซับซ้อน ให้ประชาชนเข้าถึงบริการ ลดคิวการรักษา ไม่ต้องรักษาไกลบ้าน การรักษาด้วยวิธีการปลูกถ่ายไขกระดูกในผู้ป่วยมะเร็ง นับเป็นการรักษาที่ต้องใช้ทีมแพทย์เฉพาะทางหลายด้าน ทีมพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญ ห้องตรวจปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยหายขาดจากโรค และเป็นการพัฒนาศักยภาพความพร้อมของโรงพยาบาลอีกด้วย เช่นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี 1 ใน 5 จังหวัดของเขตบริการสุขภาพที่ 10 เป็นโรงพยาบาลแรกในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ที่ปลูกถ่ายไขกระดูกให้ผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ผลสำเร็จหลายราย มีหน่วยปลูกถ่ายไขกระดูก เพื่อพัฒนาการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทัดเทียมกับโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาศักยภาพด้านการรักษาโรคมะเร็งให้แก่ประชาชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีผู้ป่วยที่จำเป็นต้องรักษาด้วยวิธีการปลูกถ่ายไขกระดูกเป็นจำนวนมาก ให้สามารถเข้าถึงโอกาสในการรักษาได้อย่างเท่าเทียม โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นับเป็นผลสำเร็จในการปฏิรูปเขตบริการสุขภาพต่างๆ เป็นแบบอย่างให้กับโรงพยาบาลศูนย์ของจังหวัด ในการพัฒนาความเชี่ยวชาญเฉพาะทางให้หลากหลาย ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมในการรักษาให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
ณวันนี้เราได้ปลูกถ่ายไขกระดูกในคนไข้ใน รายที่ 3 แล้วก้าวต่อไปของการดูแลผู้ป่วยเพื่อผลสัมฤทธิ์ของการดูแลผู้ป่วยให้หายได้อย่างเต็มที่ค่ะ